รีวิว MG MAXUS ไนน์ และ MG MAXUS เซเว่น
ราคาต่างกัน หนึ่ง ล้านบาท มีอะไรแตกต่างกันบ้างวันนี้ป้อนกับพี่แบงค์จะพาไปดูค่ะ
สำหรับคันนี้ครับ MG MAXUS ไนน์ นะครับ ตัวรุ่น V ราคา สองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ สำหรับตัวสีเทาหลังคาดำนะครับ ดูโทนตัวนี้เพิ่มอีก สามหมื่น บาทครับผม
และสำหรับคันนี้ค่ะ MG MAXUS เซเว่น น้องใหม่นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
รถยนต์ MG MAXUS ไนน์ และ MG MAXUS เซเว่น นะครับ เป็นรถตระกูล เอ็ม พี วี ขนาด เจ็ด ที่นั่งเหมือนกันนะครับ ในส่วนของความแตกต่างจะมีดังนี้ครับ
สำหรับ MG MAXUS เซเว่น นะคะ จะมีขนาดเล็กกว่า MAXUS ไนน์ ขนาดจะอยู่ที่ยาว สี่พันเก้าร้อยเจ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตรค่ะ
ส่วนมิติของ MG MAXUS ไนน์ นะครับ ความยาวจะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร กว้าง สองพัน มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งขนาดความกว้างของ MG MAXUS ไนน์ นะครับ จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าและยาวกว่า MG MAXUS เซเว่น นะครับน้องบอล
ใช่เลยค่ะ แต่สิ่งที่เหมือนกันของสองคันนี้นั่นคือกำลังของมอเตอร์และขนาดของแบตเตอรี่ค่ะ
ใช่ครับน้องบอน ซึ่งตัวของทั้งสองรุ่นนะครับ มีความเหมือนกันที่ตัวของมอเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าที่ สามร้อยห้าสิบ แรงบิดนะครับ ตัวของความจุแบตเตอรี่เนาะจะอยู่ที่ขนาด เก้าสิบ กิโลวัตต์อาวครับผม
แต่ถึงขนาดแบตเตอรี่จะเท่ากันนะคะ แต่ระยะทางแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ MAXUS เซเว่น จะวิ่งได้อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลค่ะ
นะครับ ในส่วนของ MAXUS ไนน์ นะครับ จะวิ่งได้อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลครับผม เนื่องจากตัวของขนาดรถนะครับ แล้วก็ตัวของฟังก์ชันนะครับ ทำให้ตัวของ MAXUS เซเว่น วิ่งได้ระยะทางที่ไกลกว่าเล็กน้อยครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันและออปชันของ MG MAXUS เซเว่น ก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ทางด้านหน้าค่ะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light และระบบไฟ Matrix แอล อี ดี พร้อมโคมโปรเจคเตอร์ เปิดปิดปรับสูงต่ำอัตโนมัติ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา
และเช่นกันนะครับ กับตัวของ MG MAXUS ไนน์ นะครับ จะมาพร้อมกับตัวของไฟ Daytime Running Light นะครับ พร้อมตัวของระบบไฟนะครับ เป็นเลเซอร์ แอล อี ดี ระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ และไฟสูงอัตโนมัติครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคัน ที่เหมือนตัวของ MG MAXUS เซเว่น ครับ
MG MAXUS เซเว่น นะคะ ให้ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ มาพร้อมกับยาง สองสองห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ พร้อมกับระบบตรวจสอบลมยาง ที พี เอ็ม เอส ค่ะ
สำหรับ MG MAXUS ไนน์ นะครับ มาพร้อมกับตัวของ แม็ก นะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง สองสามห้า ห้าห้า อาร์ สิบเก้า ครับ ตัวนี้จะเป็นยางแบบคอนติซีลด้วยครับ ซึ่งยางตัวนี้นะครับ สามารถขับเคลื่อนได้กรณีที่มีการรั่วซึมนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ ที พี เอ็ม เอส ครับ
มือจับประตูนะคะมาแบบ Hidden Door Handle ค่ะ มาพร้อมประตูสไลด์ไฟฟ้าค่ะ ทั้งสองข้างทั้งซ้ายและขวา
และแน่นอนครับตัวของ MG MAXUS ไนน์ นะครับมาพร้อมกับประตูสไลด์ทั้งสองบานนะครับในส่วนของตัวผู้โดยสารตอนสองครับ
MG MAXUS เซเว่น นะคะ มาพร้อมกับระบบไฟ Full แอล อี ดี และฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ที่สามารถปรับตั้งองศาได้ค่ะ
สำหรับตัวของ MG MAXUS ไนน์ นะครับตัวระบบไฟท้ายนะครับจะเป็นรูปแบบ Full แอล อี ดี นะครับซึ่งตัวไฟท้ายตรงนี้จะยาวตั้งแต่ซ้ายจะไปถึงขวาของตัวด้านท้ายตัวรถเลยครับและฝาท้ายครับจะเป็นรูปแบบตัวของไฟฟ้านะครับสามารถตั้งองศาเหมือนตัวของ MG MAXUS เซเว่น เลยครับ
ในส่วนของภายในผู้โดยสารตอนหน้าและฝั่งคนขับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าทั้งคู่ค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า multifunction มาพร้อมกับหน้าจอ Duo Wide Screen Display ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วค่ะ ออปชั่นแบบชาร์จ wireless ก็มีมาให้ครบค่ะ
สำหรับภายในของตัว MG MAXUS ไนน์ นะครับจะมีความกว้างมากกว่าตัวของ MG MAXUS เซเว่น นะครับซึ่งในส่วนของตัวเบาะคู่หน้านะครับจะเป็นการปรับไฟฟ้าเช่นกันนะครับแต่จะสามารถ Memory Set ได้ทั้งหมด สอง ตำแหน่งมาพร้อมกับระบบนวด แปด รูปแบบครับในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับจะเหมือนกับตัวของ MG MAXUS เซเว่น นะครับจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง Multi Function ครับและสิ่งที่แตกต่างกันของ MG MAXUS ไนน์ และ MG MAXUS เซเว่น นะครับก็จะเป็นส่วนของตัวหน้าจอที่จะแยกกันนะครับผมหน้าจอแสดงผลอัจฉริยะขนาด เจ็ด นิ้วนะครับมาพร้อมกับตัวของหน้าจอดิจิตอลสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วครับในส่วนของตัวคอนโซลกลางนะครับจะออกแบบมาเป็นแบบสไตล์ Dual Layer นะครับจะมาพร้อมกับในส่วนของตัวที่ชาร์จแบบไร้สายด้วยครับกระจกมองหลังนะครับตัว MG MAXUS ไนน์ นะครับจะมาพร้อมกับตัวของกล้องมองหลังนะครับแต่ในส่วนของ MG MAXUS เซเว่น จะเป็นกระจกตัดแสงออโต้ครับ
สำหรับเบาะแถวสองค่ะ เป็นแบบ captain seat แบบปรับมือค่ะ มาพร้อมกับระบบแอร์แยกอิสระ MG MAXUS เซเว่น ก็ยังมาพร้อมกับ Panoramic Sunroof มาให้ค่ะ
MG MAXUS ไนน์ นะครับจะมีความหรูหรามากกว่า MG MAXUS เซเว่น ก็ที่อยู่ตรงนี้เลยครับเพราะตัวเบาะจะเป็นแบบ captain seat นะครับพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและตัวของเบาะสามารถที่จะนวดได้ด้วยครับผมทั้งสองตำแหน่งเลยมาพร้อมกับตัวระบบ control แบบ touch screen นะครับที่ในส่วนของตัวที่พักแขนครับและยังมีออปชันพิเศษนะครับก็คือตัวโต๊ะอเนกประสงค์นะครับสามารถที่จะนั่งทำงานได้เลยนะครับ แอร์ก็จะเป็นตัวของแอร์แยกอิสระเช่นกันนะครับ และแน่นอนครับไม่พลาดเลยก็คือตัวของ Panoramic Sunroof และนี่คือความแตกต่างนะครับของ MG MAXUS ไนน์ และ MG MAXUS เซเว่น ครับ
ใช่ค่ะพี่แบงค์
แคมเปญของตัว MG MAXUS ไนน์ นะครับ รับได้เลยครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ห้า ปีนะครับ พร้อมกับประกันภัยชั้นหนึ่งนานถึง สาม ปีเลยครับ
และในส่วนแคมเปญของ MG MAXUS เซเว่น ราคาพิเศษจาก หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคานี้ค่ะมีผลย้อนหลังให้กับลูกค้าที่รับรถไปแล้วตั้งแต่คันแรก และยังมีในส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีให้หนึ่งปีค่ะ สนใจชมรถตัวจริงและปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์
หรือทดลองขับ MG MAXUS ไนน์ และ MG MAXUS เซเว่น
ติดต่อป้อนได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ แปด แปด เก้า หก สาม ที่ MG เอเบิล ปทุมธานีค่ะ
หรือน้องแบงค์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า MG เอเบิล ปทุมธานีครับ